ไม่ต้องลังเลอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะวันนี้เรามี CPU ที่จะทำให้คุณทำงานก็ดีเล่นเกมก็ได้ ไม่ต้องแยกคอมอีกต่อไปแล้วค่ะ ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลด้วยนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BDIT Big Sale แน่นอนว่าเห็นชื่อรายการนี้เห็นภาพปกคลิปแบบนี้นะคะ เรามีสินค้าคุณภาพดีๆ ราคาพิเศษมานำเสนอให้ทุกคนแน่นอนค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นสินค้าอะไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ Lenovo ideacentre ส่วนเติมเต็มความทันสมัยในบ้านคุณ ด้วยตัวเครื่องสีเทามิเนอรัลทำให้ ideacentre ดูโฉบเฉี่ยว กลมกลืนเข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบกับบ้านของคุณค่ะ สำหรับสเปคเจ้า Lenovo ideacentre นะคะ ใช้ได้ทั้งทำงานและเล่นเกมเลยค่ะ มาพร้อม CPU AMD Ryzen 3 4300G นะคะ RAM 4 GB DDR4 แล้วก็ Hard Disk 1 TB ค่ะ มาด้วยการ์ดจอ AMD Radeon Graphics พอร์ตที่ให้มานะคะก็คุ้มค่ามากเลย ไม่ว่าจะเป็น USB Type C 1 ช่องนะคะ USB Type A อีก 2 ช่องและก็ยังมี card reader แน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวนี้ไปพร้อมกับ Windows 10 ของแท้ลิขสิทธิ์ให้กับลูกค้าทุกคนแน่นอน ในกล่องแถมเมาส์กับคีย์บอร์ดด้วยนะคะ สำหรับใครที่ฟังสเปคเจ้าตัวนี้แล้วสนใจอยากสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์ 0817175599 หรือว่า Line @bd.co.th หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage BDIT Shop ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทุกช่องทาง เพื่อที่ BD จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ของถูกหาซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ของดีมีคุณภาพต้องที่ BDIT Shop ค่ะ พิเศษสุดๆสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ เพียงแค่คอมเมนต์เข้ามาว่าใน EP หน้าอยากให้ BD ทำอะไร คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงานรับไปเลยค่ะ หมีน้อย Samsung สุด Limited Edition ตัวนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะคะ สำหรับวันนี้เมย์กับเจ้าหมีน้อยตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ